เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 ไอ้หนู
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู เฮ้ย พ่อทองหายไปไหนหมดไม่รู้พ่อ
เฮ้ยไอ้เด็กนั่นมันคงจะเอาไป ตามไปสิวะ
พ่อแหละไป
เฮ้ยกูไปนั่งกูสิวะ
เก็บกระเป๋าก่อนพ่อเก็บกระเป๋าก่อน
เร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
เด็กน้อยเด็กน้อยเปิดประตูให้ลุงหน่อย
พ่อ บอกไปว่าพ่อมันอะส่งพวกเรามา
พ่อหนูอ่ะส่งให้ลุงมา
ดีว่ะ ไม่ได้ล็อกหวานนี่บอกนี่บอก
นี่เด็กน้อย
มีอะไรฮะ
คือว่าพ่อหนูอ่ะส่งให้ลุงมาดูแลหนูจ้า
แต่พ่อผมไม่ได้บอกไว้นะฮะ
บอกไปว่าตอนเนี้ย พ่อมันประสบอุบัติเหตุอยู่ไงพ่อ
พ่อแม่หนูอ่ะประสบอุบัติเหตุตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเขาอยากให้หนูไปกับลุง
อ้าว แต่ พ่อแม่ผมเพิ่งออกจากบ้านเมื่อกี้เองนะฮะ
ไม่จะออกไปนานเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเขาอยากให้หนูเนี่ยไปกับลุงฮะ หนูว่า เปิดประตูหน่อยให้พวกลุงหน่อยพวกลุงไม่ทำอะไรหนูหรอกนะลุงสัญญา
พ่อบอกไปว่า พวกลุงอะ มีลูกอมไหม
เอ้ยตอนเนี้ยพวกลุงมีลูกอมและขนมให้นะ เปิดประตูให้ลุงนะ นะ
ไม่เป็นไรฮะ ผมมีแล้ว
อย่างงี้ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะพาหนูไปเที่ยวสวนสนุกไหม เปิดประตูให้ลุงหน่อยนะ
ไม่ฮะ
โอ้ยพ่อ มันคงจะเปิดให้พ่อหรอกนะ
ทำไมวะ
ก็พ่อทำให้เด็กมันกลัวไง
ข้าทำให้มันกลัวอะไร
หน้าพ่อไง
งั้นเองอะมาคุยกับมันก็แล้วกันไป
รอดูเลยพ่อ <coughs> นี่หนูน้อย
มีอะไรอีกฮะ
เปิดประตูให้พวกลุงหน่อยนะ พวกลุงสัญญาว่า สัญญาว่าอะไรดีวะพ่อ
สัญญาว่าจะปลอดภัยไง
พ่อที่สุดยอด <coughs> คือพวกลุงสัญญานะว่าหนูจะปลอดภัยนะ พวกลุงเนี่ยมีลูกอมแล้วขนมให้หนูด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นด้วยกันดีไหม
เล่นเหรอ
ใช่เราเดี๋ยวเราเล่นซ่อนแอบกันเนาะ
อืม ก็ได้ฮะ แต่ถ้าพวกลุงจะให้ผมเปิดประตูให้ ลุงต้องปิดประตูก่อนนะฮะ ผมจะได้เอาโซ่คล้องประตูออก
โอเค โอเคเลยลูก เดี๋ยวเราได้คืนนะได้คืนพ่อ เปิดยังลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย
ประตูห้องนั้นมันเปิดแง้มอยู่
คราวนี้แหละแกเสร็จแน่ไอ้หนู
เงียบๆก่อน นี่เด็กน้อย
เด็กน้อย
มาให้ลุงจับซะดีๆ หนูว่าหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
<coughs> ยังไงยังไงพี่ก็ว่าหนูต้องรีบออกมานะ ไม่อย่างนั้นน่ะผีปอบเดี๋ยวผีปอบจับเด็กดื้อไปกินนะ
ลุงก็แค่อยากได้ของของลุงคืนมาก็เท่านั้นนะ
<laughs>
รับรองลุงไม่ทำอะไรหรอก
เฮ้ หนูอยากได้ลูกอมเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวพวกพี่ให้หมดเลยนะ
แค่เอาของของลุงคืนมา
พ่อ ไอเด็กนั่นไม่สนใจเราเลยวะ
งั้นเราก็เข้าไปเลยไหม
เข้าไปเลยดีกว่าพ่อ
1 2 3
3 โอ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหนู นู่น
อะไรวะฮะ
เฮ้ย มันหนีไปนู่นแล้ว
ทำไงดีอะพ่อ
ก็ตามไปสิวะ ไป
ไปโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรโอ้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 โถ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงรถตำรวจแน่เลย
เฮ้ย โอ้ย เสียงรถตำรวจจริงด้วยพ่อโอ้ยผมบอกพ่อแล้วว่าอย่าเข้ามา พ่อเขาไม่เชื่อผมเลยเนี่ย โอ้ยทำไง
เฮ้ยตั้งสติเอาไว้
ฮะ
ใจเย็นๆอย่าตื่นตูมเฮ้ย
ไม่โอ้ย ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องนะครับอย่าจับผมนะครับผมไม่รู้เรื่องนะครับเฮ้ย สวยแล้ว เฮ้ย ไม่เห็นมีใครเลยนี่พ่อ
เออ ไม่มีใครจริงด้วย งั้นเราตามไอ้เด็กนั่นไปเลยดีกว่าไป
ไปพ่อเฮ้ยเด็กบ้า
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อนั่นไงทองอ่ะนะ
เฮ้ยทอง
เฮ้ย เฮ้ย ฮะเอา
เอาทองมานี่เจ้าใบก็ปล่อยสิวะ
พ่อนั่นแหละปล่อย
โอ๊ยมือ
ฮะเป็นเอาทำไมมันเอาไม่ออกกันเนี่ยเฮ้ย
ฉันรู้แล้ว
รู้อะไรพ่อ
พวกเราต้องตั้งสติ เอางี้ฟังนะทองเนี่ยมันมีแท่งเดียวใช่ไหม เราต้องทำแบบนี้
ทำไงอะพ่อ
ออกจากที่นี่ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะตัดข้อมือแก แล้วฉันเนี่ยจะเอาเงินจากที่ขายทองเนี่ยแล้วก็เอามือเทียมมาต่อให้แก
ก็ดีนะพ่อตัดข้อมือก็ดีเฮ้ย ตัดไม่ได้สิพ่อทำไงไม่ได้เอางี้นะพ่อเอางี้พ่อฟังผมนะ ถ้าพ่อยอมตายเนี่ยผมจะเอาเงินขายทองได้เนี่ยซื้อโลงศพให้พ่อดีไหม
ก็ดีเว้ย เฮ้ย แกจะบ้าไง
โอ้ย แล้วเราจะเอามันออกยังไงครับพ่อ เสียงอะไรพ่อ
เสียงปืน ตำรวจมาแล้วแน่ๆเลย
โอ้ย ฮะไม่ พ่อ ผมว่ามันต้องเป็นเสียงหลอกเหมือนเสียงรถไซเรนแน่เลยพ่อ ไอ้หนู แกหลอกฉันไม่ได้หรอกเว้ย
ไอ้หนูฉันจะบอกให้นะเว้ยฉันน่ะไม่หลงกลเกมอะไรบ้าๆของแกหรอก
พวกเราอะฉลาดอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
แล้วถ้าฉันบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล่ะ
แกเป็นใครวะ
ฉันก็เป็นเจ้าของทองแท่งที่พวกแกอยากได้ไงล่ะ
เหรอวะ ฮ่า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 
แต่ตอนเนี้ยทองแท่งเนี้ยมันเป็นของพวกฉันแล้วเว้ย
พวกแกคิดว่าฉันไม่รู้ตัวเหรอ คิดว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน ฉันจะบอกอะไรให้นะพวกแกต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด
แต่ฉันจะบอกแกให้นะเว้ย ฉันน่ะ มากันสองคน
มากันสองคนเว้ย
ฉันจะขนของมีค่าในบ้านนี้ไปให้หมดแกคอยดู
คอยดู
ขนแม่งให้เกลี้ยงเลย
ต้องอย่างนั้นเลยพ่อ
ไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เราต้องเป็นมหาโจรได้เลยพ่อ
แน่นอนอยู่แล้ว
หยุดนะพวกแก
พี่มาได้ไงอะครับ
ยกมือขึ้น อีกครั้งด้วย
คุณตำรวจครับอย่าจับพวกผมเลยนะครับ
ฉันเห็นกับตาว่าสองคนนี้ไปขโมยทองแท่งในตู้เซฟของพ่อฉัน
โอ้ยไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับคุณตำรวจ
ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดอ่ะมันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นกันเท่านั้นนะครับ
ช่วยเอาไอ้นี่ออกก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวพวกผมก็จะไปกันแล้ว
ครับ
พวกคุณอ่ะถูกจับแล้ว
ไม่นะไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
โอ้ยไม่ไม่ไม่
ช่วยเอาไอ้นี่ออกก่อนได้ไหมครับ
นี่ ถ้าอยากให้มันออกอะโดนน้ำร้อนนิดเดียวมันก็ออกแล้วแต่ยังไงพวกแกก็ต้องโดนจับอยู่ดี
นี่
หมดกัน
เฮ้ยคุณตำรวจครับผมขอร้องเถอะครับ ปล่อยผมเถอะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หลังพวกผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ใช่ครับ
จับพวกมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ไป
เฮ้ยพี่ นั่นลูกฟุตบอลผมนะพี่ทำอย่างนั้นทำไม
อ๋อ แกเองเหรอ ที่เป็นเจ้าของฟุตบอลเนี่ย
ทำไมพี่ต้องทำกับฟุตบอลผมแบบนี้ด้วย
ก็ไอ้ลูกฟุตบอลเนี่ย มันลอยมาโขกหัวฉันไงล่ะ
ผมขอโทษแต่พี่ไม่จำเป็นต้องทำลายของของผมอย่างนี้ด้วย
ก็จะทำไปแล้วนี่ไง แกดูไว้ดีนะ ใครทำให้ฉันไม่พอใจอ่ะ มันต้องโดนแบบนี้แหละ
กว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อลูกบอลนี้ได้พี่รู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหน
โอ้ย ฉันไม่สนหรอกนะ ใครใช้แกเกิดมาจนล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอากระเป๋ามา
ไม่
บอกให้เอากระเป๋ามาไงอยากตายนะใช่ไหม
ไม่
เอามา
ไม่
พูดดีๆไม่ฟังใช่ไหม งั้นก็เอามีดไปกินละกัน
ยายลบ ยายหนีเร็ว
เด็กเวรเอ้ย เจอกูแน่
พอก่อน ยายเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว สงสัยไอ้พวกโจรมันไม่ตามมาแล้วแหละ
ยายเป็นอะไรไหมครับ
ยายไม่เป็นไร ขอบใจมากนะที่ช่วยยายถ้าไม่งั้นยายโดนแทงแย่แล้ว
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจช่วย
ตัวแค่เนี้ยกล้าหาญจริงๆเลย ว่าแต่ลูกเตะเมื่อกี้น่ะแม่นจริงๆเลยนะ อนาคตน่ะเป็นนักบอลทีมชาติได้เลย
ผมก็อยากเป็นอยู่นะครับแต่ครอบครัวผมจน คงไม่มีวันไปถึงฝั่งฝันหรอก อ๋อจริงด้วยลูกบอลผมล่ะ
ไอ้หนูจะไปไหน
ผมจะไปเอาฟุตบอลครับ
ไปไม่ได้ถ้าเกิดไอ้โจรมันอยู่ตรงนั้นนะแย่เลย
แต่นั่นมันของชิ้นเดียวของผมเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ลูกบอลลูกเดียวช่างมันเถอะ
แต่ว่า
นี่หนูฟังนะแค่ลูกบอลลูกเดียวอะเดี๋ยวยายซื้อให้ใหม่เอง
จริงเหรอครับยาย
จริงสิแต่วันนี้ยายมีธุระ งั้นหนูเอานี่ไปแล้วพรุ่งนี้หนูไปหายายที่นี่
ครับยาย
งั้นยายไปก่อนนะ
อะไรอยู่วะ แค่คนแก่คนเดียวเนี่ยมันจัดการยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเกือบจัดการได้แล้วนะครับแต่มีเด็กบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อะ มาเตะฟุตบอลฟาดหัวผมเนี่ย
นี่มึงจะบอกว่า มึงแพ้คนแก่กับเด็กนี่นะ
ก็ไอเด็กบ้านั่นน่ะมันเตะบอลแรงมากเลยนะครับ เนี่ยลูกบอลมัน
นี่มันลูกบอลไอเด็กเหลือขอคนนั้นนี่หว่า
เฮ้ยพี่ นั่นลูกฟุตบอลผมนะพี่ทำอย่างนั้นทำไม
ไอเด็กเวรเนี่ย มันเข้ามาขัดขวางแผนการของฉันแล้วเนี่ย น่าเจ็บใจจริง
แล้วจะเอาไงต่อดีครับเราอะ
ช่วงเนี้ยเอ็งก็รอไปก่อน เดี๋ยวฉันจะหาทางหลอกล่อคุณป้าให้ไปที่สนามบอลนั่นคนเดียวอีก พอถึงเวลานั้นนะ เอ็งก็จัดการให้ได้ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยจะได้เป็นของฉันทันที
โห บ้านหลังใหญ่โตเชียว คุณยายให้ที่อยู่เรามาผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวน้องมาทำอะไรที่เนี่ย
มีคนให้ผมมาหาที่นี่นะครับ
มาผิดบ้านหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีใครรู้จักน้องเลยนะ
แต่ในนามบัตรนี้บอกว่าที่นี่นะครับ
เฮ้ย นี่มันนามบัตรคุณท่านนี่ คุณท่านไม่เคยให้นามบัตรใครง่ายๆเลยนะ น้องไปเอานามบัตรนี้มาจากไหน
มีคุณยายคนนึง ให้ผมมาที่นี่และแกบอกว่าจะพาผมไปซื้อลูกบอลครับ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่
ไอเด็กเหลือขอ
เอ้า นี่คุณทิกเกอร์รู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอคะ
ฉันจะไปรู้จักไอเด็กเหลือขอแบบนี้ได้ไง ไล่มันออกไปซะ
น้องมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ
เดี๋ยวก่อนครับพี่
หยุดนะ
คุณป้า
คุณท่าน
ยาย
ให้เด็กคนนี้เข้ามา
อะไรนะครับ
เด็กคนนี้เป็นแขกของฉันเองมานี่ไอ้หนูไป อ่ะ นั่งรอยายอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวยายไปเอาลูกบอลมาให้ อ่ะ ลูกบอลใหม่เมื่อวานยายให้คนขับรถไปซื้อมา
โอ้โห นี่ยายซื้อของจริงมาให้ผมเลยเหรอครับ ขอบคุณมากครับยาย
นี่มันอะไรครับคุณป้า คุณป้าให้เด็กเหลือขอนี้เข้ามาในบ้านได้ไงครับ
แกหยุดว่าเด็กคนนี้ได้แล้ว เมื่อวานเนี้ยป้าเกือบโดนโจรทำร้ายเด็กคนนี้ก็ช่วยป้าไว้
อะไรนะครับนี่ ป้าโดนลอบทำร้ายเหรอครับ ทำไม ผมไม่เห็นรู้เลยนะครับแล้ว ป้าโดนทำร้ายที่ไหนครับ
ก็ที่สนามบอลนั่นแหละ
แต่ทำไมผมไปตามหาแล้วไม่เจอคุณป้าเลยนะครับ
ก็ไม่เจอเพราะเด็กคนนี้พาป้าออกมาก่อน
นี่พี่กับยายเป็นป้าหลานกันเหรอครับ
จ้ะ หนูถามทำไมเหรอ
เอ็งจะพูดอะไรไอ้เด็กเหลือขอ
นี่ ถ้าแกไม่ชอบเด็กคนนี้ แกไม่ต้องมาร่วมวงด้วยก็ได้นะ
นี่คุณป้ากล้าไล่ผมต่อหน้าไอ้เด็กนี่เหรอครับ
ฉันไม่ได้ไล่ ป่ะเดี๋ยวยายไปส่ง
ปากดีเลย กำลังจะลงยังไม่รู้ตัวอีก ไอเด็กเหลือขอนั้นกลับไปแล้วเหรอครับ
ก็แกไม่ชอบหน้าเด็กนั่นนี่ ก็ดีไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ ผมมีเรื่องสำคัญกว่าจะบอกคุณป้า
เรื่องอะไรอีกล่ะ
พอดีพรุ่งนี้จะมีลูกค้ารายใหญ่มาติดต่อขอซื้อสนามฟุตบอล แต่เขาเนี่ยอยากคุยกับคุณป้าโดยตรง ก็เลยนัดคุณป้าไปที่สนามฟุตบอลไว้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ฉันจะไปกี่โมงล่ะ
5 โมงเย็นครับ
แต่ช่วงนั้นไม่ค่อยมีคนเลยนี่
ก็ดีแล้วนี่ครับ จะได้ไม่ต้องมีใครมาขัดขวางคุณป้าตอนที่คุณป้ากำลังคุยงาน
เออ แกว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละ
รอบนี้ มึงตาย
ไม่เห็นมีใครมาสักคน
เฮ้ย ได้เวลาแล้ว เขาเนี้ยใหญ่พลาดอีกนะมึง
ได้ครับลูกพี่ เจอกันอีกแล้วนะยายแก่
ฮะแกอีกแล้วเหรอ อย่าทำอะไรฉันเลยปล่อยฉันอยากได้อะไรก็เอาไปเอาไปเลย
ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแหละ วันนี้ฉันจะมาเอาชีวิตแก
ฮะ
เตรียมตัวตายเด้อ
หยุดนี่นะหยุด
เฮ้ยตำรวจมาได้ไงวะ
ตำรวจ ชิบหายแล้ว หนีก่อนดีกว่าครู เฮ้ย โอ้ย
คุณตำรวจครับตรงนั้นอีกคนนึงครับ
หยุด ไอ้เด็กแว้น ปล่อยนะหยุด เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยสิปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย
ไอ้ติ๊กเกอร์ไอ้หลานชั่ว แกคิดเหรอว่าแกจะหลอกฉันซ้ำสองได้
นี่ป้ารู้เหรอ
กลับดีๆนะไอ้หนู
คุณยายครับ คุณยายกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับ
หมายความว่ายังไง
เมื่อวานผมไปเอาบอลที่สนาม และผมเจอหลานชายคุณยายกำลังคุยอยู่กับโจรด้วยครับ
ฮะอะไรนะ
ผมสาบานให้ฟ้าผ่าเลยยาย ผมได้ยินที่หลานชายของคุณยายกับโจรคุยกันด้วย เอ๊ะลูกบอลมันหายไปไหน เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อะไรวะ แค่คนแก่คนเดียวเนี่ยมันจัดการยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเกือบจัดการได้แล้วนะครับแต่มีเด็กบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มาเตะฟุตบอลฟาดหัวผมเนี่ย
นี่มึงจะบอกว่า มึงแพ้คนแก่กับเด็กเนี่ยนะ
ก็ไอเด็กบ้านั่นน่ะมันเตะบอลแรงมากเลยนะครับ เนี่ยลูกบอลมัน
ไอ้ติ๊กเกอร์ไอ้หลานชั่ว ที่แท้มันวางแผนจะฆ่าฉันเพื่อฮุบสมบัติแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ผมนี่สองคนนั้นคุยกันว่า จะหลอกยายไปที่นั่นอีกครั้ง และก็จะลงมืออีกครั้งครับ
ดีแล้วฉันจะได้ซ้อนแผน จัดการมันให้ดิ้นไม่หลุดเลยขอบใจมากนะที่เตือนยาย
คุณยายมีอะไรให้ช่วยบอกผมได้ตลอดครับ
จ้ะ แกอย่าคิดนะว่าแกทำชั่วแล้วไม่มีใครเห็นคนอย่างแกน่ะต้องไปนอนในเรือนจำโทษฐานพยายามฆ่า
ป้า ผมขอโทษ ป้ายกโทษผมเถอะนะ ยังไงผมก็หลานแท้ของป้านะครับ
ฉันไม่มีหลานที่คิดชั่วๆอย่างแกหรอกฉันมีหลานคนใหม่แล้ว
ป้า นี่ป้าจะเอาไอ้เด็กเหลือขอคนนี้มาเป็นหลาน มาสืบทอดมรดกไม่ได้นะ ผมเป็นหลานแท้ของป้านะ
ทำไมจะไม่ได้ ใครดีก็เลี้ยงไว้ใครชั่วก็ตัดหางปล่อยวัดต่อไปเนี้ยหลานชายของฉันก็มีแค่เด็กคนนี้คนเดียวตำรวจจับมันไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยป้า ป้าจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะป้าโถ่เว้ย
ไปเลย